สวัสดีครับอยู่กับผมนุสารมันนะครับ วันนี้ผมก็มาพร้อมกับ เปลือกไข่ แบบนี้นะครับ เป็นเปลือกไก่ที่ตากแห้งแล้ว แล้วก็ ผมก็จะเก็บ มาใส่โหลแบบนี้ แล้วก็ มันสามารถที่จะนำมาใช้ได้หลายอย่างเลยนะครับ เปลือกไข่เนี่ยมีประโยชน์มากเลย อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือถ้าเรามีเยอะๆเนี่ยเราก็เอาไว้ให้ไก่กินได้ เพราะว่าแม่ไก่เนี่ยเวลาที่ผลิตไข่ มันก็ต้องใช้แคลเซียมนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ในเปลือกไข่นี่แหละเอามาผลิตเปลือกไข่นะครับ อย่างที่สองเลยนะครับ เราจะเอามาใส่ต้นไม้ ก็คือ เราจะบี้บี้มันให้ละเอียด ประมาณนึงประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไว้โรยที่รอบๆต้นไม้เนี่ย มันจะช่วย ช่วยไล่ศัตรูพืชได้นะครับ อย่างเช่นพวกหนอน หอยทากอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไร ก็คือที่เปลือกไข่เนี่ยมันจะมีรอยแหลม เนี่ยมีความคมอยู่นะครับ เราจะใช้บี้ให้มันละเอียด เวลาที่หนอนมันแบบคลานผ่านมาเนี่ยมันก็จะบาดผิวหนังมันเลยทำให้มันไม่มาอยู่ใกล้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราเอาไว้โรยต้นพริกได้ รอบๆต้นพริก มันก็จะทำให้พริกเนี่ยไม่เป็นโรคใบหงิกใบงอ หรือว่าเป็น มีเพลี้ยเกาะที่ต้น เหตุผลก็คือในไข่เนี่ยมีแคลเซียม อย่างที่ผมบอกไปมีแคลเซียมอยู่ แล้วตัวแคลเซียมเนี่ยเวลาที่เราโรยไว้ที่พื้นดินมันจะมีสารระเหยออกมา ทำให้เพลี้ยเนี่ยไม่ชอบ มันก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่น ประมาณนั้นนะครับ จะทำให้ต้นพริกเนี่ยไม่เป็นโรค เดี๋ยวเราไปดูที่โคนต้นนะครับ อย่างอันนี้เป็นพริก จะเห็นว่าที่โคนนี้นะครับ ผมโรยเปลือกไข่ไว้แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้คือผมเอามูลไก่มาใส่ไว้โรยไว้รอบๆนะครับ แล้วก็มีมดเยอะมากนะครับ มดเยอะมากผมก็เลยเอาเปลือกไข่เนี่ย นะครับ มาบี้ ให้มันละเอียดประมาณนึง นะครับ แล้วก็โรยไปที่รอบๆรอบๆต้นแบบนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มันไม่มีมดอยู่แล้ว นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้โรยทั่วทั่วแปลงนะครับ เพราะว่าเราก็ ให้มดมันอยู่ตรงอื่นนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราก็คือ เป็นพื้นที่ให้ ต้นพริกมันได้อยู่สุขสบายนิดนึงนะครับ อย่างอันนี้เป็นต้นพริกเอ่อเป็นพริกยักษ์นะครับ พันธุ์บิ๊กจิมคือเป็นพริกต่างประเทศ จะเห็นว่าตรงนี้มี มีลูกอยู่แล้ว ขนาดก็เท่าๆกับประมาณ พริกหยวกของประเทศไทยนี่แหละครับ แต่ว่าอันนี้มันเพิ่งจะออกเม็ดแรกนะครับ ยังไม่ใหญ่มาก อันนี้เราก็จะ เปลือกไข่นะครับ ที่ตากแห้งแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาขยำ ให้มันละเอียด ประมาณหนึ่งนะครับ ก็หยาบหยาบหยาบนะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก มันจะมีความคมของเปลือกไข่อยู่ แล้วก็มันจะมีเป็นผงๆเห็นไหมครับ มันจะเป็นผงๆเนี่ยก็คือแคลเซียม มันก็จะช่วยทั้งในเรื่องของบำรุงต้นพืชนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ ช่วยป้องกันศัตรูพืชได้นะครับ ก็วิธีการใช้เราก็จะโรยไปรอบๆโคนต้นประมาณนี้นะครับ มันก็จะช่วยในการของบำรุง ต้นไม้ เพราะว่ามันจะมีแคลเซียมนะครับ แล้วก็ช่วยไล่ศัตรูพืชนะครับ เราอาจจะโรยไปที่ใบของพืชแบบนี้ก็ได้ อย่างเวลาที่เราปลูกข้าวโพดเนี่ย มันก็จะมีหนอนใช่ไหมครับ มันจะมีหนอนที่ยอดมากินยอดเนี่ย เราก็จะใช้เปลือกไข่เนี่ยนะครับ ให้หยาบๆประมาณนึง แล้วก็ใส่ไปในยอดของ ของข้าวโพดนะครับ แต่ว่าเราจะใช้รดน้ำก่อน รดน้ำให้มันชื้น แล้วก็ใส่ไปมันจะได้ติดอยู่ที่ใบนะครับ ใส่ไปที่ยอดมัน แล้วก็ เอ่อเวลาที่หนอนมันคลานเนี่ย หรือมันกินเนี่ย มันก็จะโดนความคมของเปลือกไข่นะครับ ทำให้มันไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากอยู่ นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการไล่ที่ง่ายๆ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ของเปลือกไข่นะครับ ซึ่งมันก็เป็นของเหลือใช้ในครัว เรือนของเรานั่นเอง เราก็นำเปลือกไข่ที่ในแต่ละวันที่เรากินไข่เนี่ย เราก็นำมาตากตากแห้งเอาไว้ แล้วก็เก็บใส่โหลไว้แบบนี้ เวลาที่เราจะนำมาใช้เราก็บี้ให้มัน หยาบๆนะครับ แล้วก็เอามาโรยที่รอบต้นพืชใช้ได้กับพืชทุกอย่างนะครับ เอามาโรยรอบๆได้เลยนะครับ และนี้ก็เป็นประโยชน์ของเปลือกไข่นะครับ ก็ไว้ติดตามชมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
I can't get too close to you.